คุณเจฟทำไมผมต้องซื้อประกันด้วย ก็ผมมีอพาร์ตเมนต์ให้เช่า ผมมีคอนโดให้เช่า ถ้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมา ผมก็เอาค่าเช่านั่นแหละ มาจ่ายค่ายาค่ารักษาพยาบาล ไม่รู้จะซื้อประกันชีวิตไปทำไมให้สิ้นเปลือง เคยเจอข้อโต้แย้งแนวนี้ไหมครับ มา เดี๋ยวมาดูวิธีการตอบแบบของผมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เวลาที่ลูกค้าเขาพูดอะไรมานะครับ คุณต้องเห็นด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นความคิดของเขา เราไม่สามารถ go against หรือว่าต่อต้านลูกค้า ให้จำไว้เสมอนะครับว่าการต่อต้านลูกค้าคือหายนะของนักขายนั่นเองครับ ก็เข้าใจครับ ก็บอกว่าผมเข้าใจเลยครับ วันนี้ถ้าเกิดผมเป็นพี่นะ แล้วผมมีอพาร์ตเมนต์ให้เช่า มีคอนโดให้เช่า ก็มีค่าเช่าเนี่ยทุกๆเดือนมา ถ้าเกิดเจ็บป่วยก็ถูกแล้ว ก็เอาค่าเช่านั่นแหละ มาจ่ายค่ารักษาพยาบาล ผมเข้าใจพี่ถูกไหมครับ ลูกค้าจะตอบว่าไงครับ ก็ต้องเข้าใจถูกมันเป็นคำพูดของเขา อ้าว ต่อมา step ที่ 2 เมื่อกี้นี่เข้าใจเขา step ที่ 2 ก็คือให้ถามคำถามเพื่อกระตุ้นต่อมเอ๊ะนะครับ เอ๊ะ แต่ผมสงสัยนิดนึง พี่เห็นด้วยไหมครับว่าเวลาที่เราเจ็บป่วยเนี่ย ค่ายาค่ารักษาเนี่ยนะมันมีตั้งแต่ 10 บาทจนกระทั่งเป็น 10 10 ล้าน หมายความว่าอะไร ผมว่าเราทุกคนน่าจะเป็นหวัดนะ ถ้าเราเป็นหวัดเล็กๆ ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรมากมาย เราไปหาซื้อยาที่ตามร้านขายยาตามร้านหมอตีตามเซเว่นอีเลฟเว่น10 บาทกินยาแค่ปวดนอนพักเดี๋ยวก็หาย แต่ว่าโรคภัยมันไม่มีแค่นั้นสิครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติวันนี้เนี่ยเกิดต้องเจ็บป่วยเป็นโรคร้ายแรงนะครับ อย่างมะเร็ง มะเร็งเดี๋ยวนี้เนี่ยคนที่อายุ 8 เดือนนะ เด็กอายุ 8 เดือนก็ตรวจเจอมะเร็ง ล่าสุดคุณหมอท่านหนึ่งอายุ 28 ปีเองรักษาสุขภาพดูแลอย่างดี แต่ท่านก็จากไปด้วยมะเร็งปอดในวัย 28 ปี เราจะทราบได้อย่างไร ถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยเป็นโรคร้ายแรงจริงๆ พี่ว่ามันสมเหตุสมผลหรือไม่ที่เราจะต้องเอาค่าเช่ามาจ่าย หรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องถึงกับขายทรัพย์สิน ซึ่งเกิดเรื่องนี้ขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ในสมัยก่อนเนี่ยการเจ็บป่วยด้วยมะเร็งเขาจะรักษาแบบวิธีการที่เรียกว่า chemotherapy ถูกไหมฮะ เป็นการฉายแสงเนี่ยเป็นเคมีบำบัด แต่ก็มีผลข้างเคียง ก็เพราะเวลาเราฉายแสงไปเนี่ยมันไม่ได้ไปฆ่าเซลล์มะเร็งเพียงอย่างเดียว มันไปฆ่าเซลล์ที่ดีด้วย ดังนั้นเนี่ยผลข้างเคียงจึงเห็นแบบคนที่ผิวหนังไหม้แล้วก็ผมร่วงนั่นเองนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีการรักษาแนวใหม่ เขาเรียกว่าใช้ยาพุ่งเป้า ซึ่งประสบผลสำเร็จดีมากก็คือฆ่าเซลล์มะเร็งโดยตรงนะครับ ทำให้ผลข้างเคียงเนี่ยมันน้อยลงมากๆเลย แต่ก็ตามมาด้วยค่ารักษาที่สูงลิบลิ่ว พี่เคยทราบมาก่อนไหมครับว่ายาพุ่งเป้าเข็มหนึ่งประมาณเท่าไหร่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้นะครับ บอกเขาได้เลยครับ ในโรงพยาบาลชั้นนำของประเทศไทยนะครับ เข็มหนึ่ง 250,000 บาทครับ แต่ไม่ได้ใช้เข็มเดียวนะ เวลาฉีดเนี่ยก็ต้องขั้นต่ำ 15 เข็มนะครับ แปลว่าวันนี้เนี่ยจะต้องเตรียมเงินเพื่อรักษามะเร็งนะครับ ในแบบ targeted therapy นะครับ ถึง 3.75 ล้าน เฉพาะค่ายานะ ยังไม่รวมค่าหมอ ค่าบริการทางการแพทย์และอื่นๆ ถ้าเกิดว่าคิดหยาบๆก็น่าจะมี 4-5 ล้าน คนที่เขาเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเนี่ยบางครั้งไม่ใช่ไม่มีทางรักษาครับ แต่ไม่มีเงินรักษา ในกรณีของพี่เนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าพี่มีเงินรักษา แต่ถามว่ามันคุ้มหรือไม่ ข้อที่ 1 ถ้าเกิดว่าเราจะต้องเอาเงินค่าเช่าที่เราเก็บได้เนี่ยนับล้านบาทเนี่ยมาจ่ายให้กับโรงพยาบาล ข้อ 2 ถ้าเกิดว่าค่าเช่าที่เราเก็บมาไม่เพียงพอกับค่ารักษาพยาบาลคำถามก็คือเราอาจจะต้องขายทรัพย์สินของเราใช่หรือไม่ อาจจะต้องขายคอนโด อาจจะต้องขายอพาร์ตเมนต์ซึ่งถามว่าจำเป็นต้องทำอย่างนั้นจริง ๆ หรือ ถ้าเกิดสมมติวันนี้เนี่ยเรามีเจ้าภาพจ่ายให้ทั้งหมด ถ้าวันนี้โชคร้ายตรวจพบโรคมะเร็งจริงๆเนี่ยเขาจ่ายเงินก้อนให้เราเลย 5 ล้านบาท 10 ล้านบาท เพื่อให้เราไปทำการรักษา ถ้าเกิดว่าค่ารักษามันประมาณ 3 ล้านกว่า สมมติเราซื้อประกันมะเร็งไว้ 5 ล้าน อย่างน้อยเราก็เหลือเงินอีกก้อนหนึ่งนะครับไว้เป็นค่าทำขวัญ แล้วเราก็ไม่ต้องสูญเสียทรัพย์สินของเรา เพียงแต่พี่ใช้หลักการเงินอยู่ต่างที่ทำหน้าที่ต่างกัน ค่าเช่าที่พี่เก็บเข้ามา พี่ก็ต้องเก็บไว้ที่ไหนฮะ เก็บไว้ธนาคารในหุ้นในกองทุนต่างๆ ให้พี่เจียดเงินส่วนหนึ่งฝรั่งก็เรียกว่า set aside คือการแบ่งเงินมาเพื่อให้มันทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งทำหน้าที่โดยการเป็น safety net ครับ เป็นตะข่ายรองรับความเสี่ยงทั้งหมดของพี่ ให้มั่นใจว่าทรัพย์สินที่พี่มีค่าเช่าที่เคยได้รับจะคงอยู่ต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่างน้อยที่สุดให้มันเป็นทรัพย์สิน หรือว่าเป็นค่าเช่าที่ส่งไปถึงลูก ส่งไปถึงหลาน เวลาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ให้ประกันจ่ายเถอะครับพี่
ซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์รอพี่เพิ่งลงมาใหม่รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองก็ไม่เข้าใจ